สนับสนุนโดย เอฟ บี แบตเตอรี่ รุ่นไฮบริด ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตาแคลเพล็กแคลเซียม เจ็ดร้อย มิลลิกรัม พลัสโบรอน
ผมไม่เคยพูดว่า เครื่องมือผมล็อกได้ ถ้าผมพูดว่าล็อกได้สติสัมปชัญญะผมไม่ใช่คนปกติแล้วครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นห้าโมงเย็นยี่สิบสามนาทีรายการสดนะครับ พรุ่งนี้ หวยออกนะครับพรุ่งนี้วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งเมษายนนะครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาคือสิบหกมีนาคม มีเสียงวิจารณ์มากมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องกรณีเลขทะเบียนรถปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรออกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทั้งเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขท้ายสองตัวเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ไปตรงกับทะเบียนรถตู้ที่นายกรัฐมนตรีนั่ง มากินก๋วยเตี๋ยวที่เชียงใหม่แล้วก็เกิด
วันเปล่าซึ่งได้แยกไว้ต่างหากนะคะ
พลิกล้มเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าออกตรงเป๊ะเลยสี่ศูนย์สี่
และเจ้าหน้าที่จะตอนออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลข
ไม่ต้องกลับเลขเลยเนี่ยนะครับ
ครั้งหนึ่งค่ะ
เลขท้ายสองตัวซึ่งอาจจะถูกเรียกว่าข้างล่างเนี่ยนะครับ
โดยสมมติฐานเหตุ
ก็ปรากฏว่าสองวันก่อนหน้านายกรัฐมนตรีก็นั่งรถอีกคันหนึ่งนะครับ
จำหน่ายสลากที่ถูกรางวัลมูลค่าสูงให้ในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่า
แล้วก็ออกเจ็ดเก้าตรงแบบที่ไม่ต้องกลับไปกลับมา ถึงจะมีเสียงบอกว่า
หนึ่ง
อาจจะหมายถึงเอ็ม
สี่ศูนย์สี่
เจ็ดสิบเก้าซึ่งเข้ากับสถานการณ์การเมืองหรือไม่
ห้าสามหนึ่งสี่ศูนย์สี่
วันนี้อยู่กับผู้ออกแบบเครื่องออกสลากลาดกระบังหกนะครับอาจารย์คงเดชหุ่นพดุงรัตน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านเป็นอาจารย์คณะสถาปัตย์ของเทคโนโลยีพระจอมเกล้านะครับและก็รวมถึงเป็นที่ปรึกษากองสลาก มีคลิปในระหว่างที่หลังจากออกหวยงวดที่แล้วในทำนองว่าผู้ออกแบบเองบอกว่าล็อกได้ แล้วก็ระบุ เป็นคลิปเมื่อมีการถ่วงโดยเอาเหรียญใส่เข้าไปในตัวเลขเลขใดเลขหนึ่งแล้วออกตามนั้น อาจารย์คงเดชไม่กี่วันที่ผ่านการมากลับมาจากต่างประเทศยืนยันว่าตนไม่เคยพูดอย่างนั้น แล้วก็ยืนยันว่าในฐานะคนออกแบบ ล็อกไม่ได้
ครับผม
นะฮะ วันนี้จะได้คุยกันก่อนที่สลากกินแบ่งจะออกอีกครั้งหนึ่งวันพรุ่งนี้
ครับผม
อาจารย์ยืนยันว่าล็อกไม่ได้
ครับเพราะผมก็กล้ายืนยันฮะเพราะว่า ผม ออก เครื่องออกรางวัลชุดนี้มา
อืม
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ครับ
และช่วงนั้นก็เคยมาออกรายการ
ครับ
แล้วก็สาธิตให้ดูแล้วนะครับว่า
อืม
เราพยายามออกแบบเนี่ยเพื่อไม่ให้โกง
อืม
นะครับแล้วผมจะพูดได้ไงว่า
อืม
เสร็จแล้วมันมันทำได้ไม่ใช่ นะครับผม ขออธิบายในคลิปนิดหนึ่ง
อืม
ผมมีโอกาสที่จะมาขอชี้แจงตรงนี้
ครับ
คือผมได้รับการเชิญจากที่รัฐสภา
อืม
นะครับ คณะกรรมาธิการในรัฐสภาก็ตั้งคำถามกับเหมือนชาวบ้านที่เป็นคำถามที่ทุกคนเขาถามผมตลอดเวลาว่าอาจารย์
อืม
หวยล็อกได้ไหม
อืม
นะครับผมก็ได้แต่ตอบว่าล็อกไม่ได้
ครับ
เขาก็ตอบว่าถามว่าอ่าแล้วถ่วงน้ำหนักล่ะ
อืม
แล้วก็ อ่าลูกใหญ่ลูกเล็กล่ะผมบอกลูกใหญ่ลูกเล็กไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าทางกายภาพเนี่ยมันเห็นได้ชัด
อืม ครับ อ่า
แต่ถ้าถ่วงผมก็เลย
อันนี้อันนี้ขออนุญาตนะฮะอาจารย์
ครับผม
อันนี้คือลูกที่ใช้ออกฉลากนะฮะ
ครับผม
อาจารย์แล้วลองอาจารย์ดู คือจะมีลูกอันนี้อยู่ข้างใน
ครับผม
นะฮะสมมติเป็นเลขหนึ่งเนี่ยนะฮะไม่ใช่สมมติเนี่ยนะฮะแล้วต้องใส่
ครับ
เพื่อจะให้เห็นว่าไม่มีอะไรข้างใน
ครับ
แล้วก็อยู่ในพลาสติกทรงกลมนี่อีกทีหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ปิดอีกที
ครับเหตุผลที่สายอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่า จะเพื่อให้เห็นข้างในว่าไม่ได้ซ่อนอะไรไว้
อ่า
และจริงๆก่อนออกลอตเตอรี่เนี่ยทุกครั้งเนี่ยจะถูกวางอย่างเนี้ยอยู่บนหน้าเวที
แล้วกรรมการ
แล้วมีกรรมการตรวจสอบตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีก
อืม
นอกจากนั้นแล้วยังมีเจ้าหน้าที่จาก ทัพ รังสีปรมาณู
สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ
เพื่อสันติ
อืม
ก็มาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ดังนั้นโอกาสที่จะ ใส่อะไรเนี่ยมันเป็นไปได้ยากอยู่แล้วแต่เมื่อผู้คนไม่เชื่อว่ามัน
อ่า
ล็อกไม่ได้
ครับ
ผมก็เลยสาธิตว่าต่อให้สมมุติว่าใส่ได้ใส่เข้าไป
อ่า วันนั้นนะฮะในคลิปเนี่ยนะอ่าอ่า
ครับในคลิปผมก็สาธิตให้ดูว่า
สมมติใส่เหรียญเข้าไป
ครับ
อ่าก็หมายถึงใส่ในนี้อันนี้ในคลิปนะฮะ
ครับในคลิป
ใส่ไว้ในใต้ลูกเนี่ยท่านผู้ชมดูนะฮะลองใส่เหรียญเข้าไป
ครับ ครับใส่ไปหลายๆอันก็ได้ฮะเพื่อให้มันหนักกว่า บางคน
เอาให้หนักกว่ามากๆอยากเห็นได้ชัดนะฮะ
ครับอย่างได้ได้เห็นได้ชัด
อ่าลองดูนะฮะ
ครับ
แล้วก็ปิด
ปิด นะครับ
แปลว่าลูกนี้จะหนักกว่าลูกอื่นละ
ซึ่ง ครับผม
นะฮะ อ่า
มันเยอะไปนิดนึง
อ่าเยอะมันจะเยอะจนปิดไม่ได้
ครับมันเยอะไปนิดนึง
อ่า
ครับ
อ่าสมมติอย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะลองสาธิตกันดู
ครับผม
อาจารย์วันนั้นสาธิตว่าหนึ่งในสิบเนี่ยเอาเหรียญถ่วง
ครับ
เพื่อพิสูจน์กับอ่ากรรมาธิการ
ครับคือคืออย่างนี้ครับผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงคืออ่าเลขหนึ่งถึงศูนย์เนี่ย
อ่าแล้ว อ่า
ทั้งหมดมีสิบหมายเลข
ครับ
เครื่องออกรางวัลที่ดี
อืม
จะต้องมีโอกาสออกทุกเลขในการหาสถิติเนี่ยผมก็จะหาว่าหนึ่งถึงศูนย์เนี่ยมีเลขใดเลขหนึ่งออกเกินหรือเปล่าออกเยอะไปเปล่า
อืม อืม
ถ้าออกในในสิบครั้งไอ้เลขนี้ออกห้าครั้งแสดงว่าใช้ไม่ได้แล้ว
อืม
ถูกไหมครับ
อ่า
แต่ที่
คือความเป็นไปได้ทางสถิติปกติ
ครับก็
เมื่อมีสิบลูกก็ต้องมีโอกาสเฉลี่ยใกล้เคียงกัน
หนึ่งในสิบ ใกล้เคียงกันหนึ่งหรือสองโอเคถือว่าปกติ
ครับ
จะใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่วันนั้นที่ผมสาธิตนั้นก็คือว่าที่รัฐสภาไม่ออกมาเลย
อืม
แต่ที่มูลนิธินะฮะที่เชิญผมไป
อืม
อธิบายเรื่องพวกนี้ มันออกมาครั้งเดียวและหลังจากนั้นไม่ได้ออกมาเลย
อืม
คลิปอันนั้น กล้ากล้าพูดได้ว่าตัดต่อแล้วก็ไม่ได้เอาการสาธิตทั้งขบวนการมาออกคลิปอันนี้อยู่ใน YouTube
อืม
ผมก็เห็นฮะนะครับซึ่ง ใหม่ๆเขาบอกเขามองว่าเหมือนกับหวยล็อก
อืม
นะครับซึ่ง ซึ่งผมคนเดียวผมไม่รู้ไม่ไม่ไม่มีความสามารถที่จะไปแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่ง แล้วก็ตอนในในคลิปครั้งแรกเนี่ยไม่ได้บอกชัดเจนว่าเป็นหวยล็อกแต่ตอนหลังที่มามาพาดเป็นหวยล็อกแล้วก็ไม่ใช่เสียงที่ผมพูดครับ
อืม อ่า ครับ
ครับผม
อ่าก็คือวันนั้นอันนี้ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์
ครับผม
เมื่อไม่นานมานี้เองนะฮะประมาณปีที่แล้ว
ประมาณปีที่แล้วฮะ
อ่าเอามาสาธิตให้มูลนิธิ เอ็น จี โอ องค์กรหนึ่ง
ครับผม
ให้เขาเห็นเนี่ยนะเป็นองค์กรเกี่ยวกับการต่อต้านการเล่นการพนัน
ครับผม
ถูกไหมฮะ
ครับ
อาจารย์ยืนว่าวันนั้นเนี่ยหมุนห้าครั้ง
หกห้าหกครั้งเจ็ดครั้งด้วยซ้ำไป
หกเจ็ดครั้งไอ้ที่ถ่วงเหรียญเนี่ยออกครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งเดียวฮะจบเลย
แล้วหมุนหลังจากนั้นไม่ออกอีกเลย
ไม่ออกอีกเลยฮะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ยืนยันว่าแม้กระทั่งการสาธิตในวันนั้นก็คือเหตุการณ์ปกติ
ครับ
เพราะมันก็มีโอกาสออก
โทษนะฮะผมสาธิตต่อหน้าสื่อมวลชนต่อหน้าผู้คนตั้งเยอะแยะ
อืม
ถ้ามีการออกผิดปกติผมโดนทักท้วงอยู่แล้วครับ
ตั้งแต่วันนั้น
ตั้งแต่วันนั้น
วันนั้นมีสื่อมวลชนอยู่ด้วย
มีครับ มีครับที่รัฐสภาก็มีฮะ
เออ อืม
แล้วก็ไม่ออกแล้วละผมก็ยังสาธิตเนี่ยผมไม่ได้ยกเองอะไรเองด้วยซ้ำไป
อืมอืม
ให้คนอื่นมายก
ครับ
แล้วก็ทุกคนก็มาถามผมว่าเออแล้วทำไมมันไม่ออกผมก็บอกก็เนื่องจาก
อ่า
โทษนะฮะผมขออธิบายระบบมันสักนิดนึงระบบมันเนี่ยมันเหมือนกับมีหลุมอยู่หลุมหนึ่งแต่หลุมตัวนี้มันปิด
อ่า ครับ
แล้วลูกพวกนี้จะถูกวิ่ง นั้นลูกที่เบาก็วิ่งลูกที่หนักก็วิ่งแต่ลูกที่หนักไม่หมายความว่ามันจะค้างอยู่ตรงนี้
อืม
นะฮะการออกรางวัลเนี่ยไม่ใช่ว่าหมุนแล้วหยุด เพื่อ ให้มันหล่นลงมา
อืม
ขณะที่หมุนเนี่ยมันวิ่งผ่านรูเมื่อไหร่และรูตัวนี้เปิดเมื่อไหร่ลูกนั้นก็จะหล่นลงมา
คือรูมันยังปิดตราบใดที่ยังไม่ยังไม่เปิดถูกไหมฮะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นต่อให้ไอ้ที่ถ่วงน้ำหนักมันอยู่ล่างสุด เป็นไปได้ถูกไหมฮะตอนที่ใส่ลงไปหรือยังไงก็แล้วแต่
ครับมันจะอยู่ล่างสุดแต่มันก็อาจจะถูกผลักขึ้นไป ถูกไหมฮะดังนั้นทุกลูกที่ผ่านรูตรงนี้เปิดเมื่อไหร่ก็หล่นไปเมื่อนั้น
อ่าฮะ อ่า
ดังนั้นทุกลูกมี
แต่เปิดหลังจากการหมุนแล้ว
ครับผม
อ่า
ครับผม
ฮะ
ดังนั้นทุกลูกมีสิทธิ์ที่จะหล่น
อืม
หนึ่งในสิบผมก็ขอพูดอย่างนี้
ก็คือเป็นความเป็นไปได้ทางสถิติปกติ
ใช่ครับแล้วก็ในความเป็นขบวนการการออกรางวัลอีกงานหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำว่ามันทำไม่ได้เหตุผลที่ทำไม่ได้เพราะว่าอย่างที่ผมพูดแต่แรกแล้วว่า
กรรมการมาดู
ดูตรวจสอบทำทุกอย่างแต่เพียงแต่ว่าที่ที่สาธิตนี้เพราะว่ามีคนตั้งคำถามว่าถ้าถ่วงทำได้ไหมเราก็แค่สาธิตให้ดูว่าต่อให้ถ่วงมันก็ไม่ออกตามที่ต้องการครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ยืนยันว่าโดย เครื่องที่ออกแบบมาต่อให้ถ่วงน้ำหนักอันนี้เนี่ยใส่เหรียญไปสามเหรียญ
ครับ
นะฮะเดี๋ยวจะลองดู
ครับ ครับ
นะฮะสมมติขนาดต่างกัน เออมีการปลอมแปลงสอดไส้ลูกหนึ่งเข้ามาให้มันขนาดเล็กกว่าอะไรอย่างเงี้ย สมมติ
ครับ ถ้าเล็กกว่ามันมันลงอยู่ทั้งหมดอยู่แล้วฮะมีสิทธิ์ลงทุกลูกฮะ
ก็ยังไม่ไม่สัมพันธ์เท่าไหร่
ไม่สามารถทำได้แต่ถ้าใหญ่กว่า
อ่า
ถ้ามีใหญ่กว่าแล้วมีเล็กอยู่ลูกหนึ่งเป็นไปได้
เออ อืม
แต่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเนื่องจากขนาดของรูตรงเนี้ย
เออ
มันประมาณลูกนี้ประมาณแปดเซน
ครับ
รูประมาณสิบเซน
อืม
ดังนั้นลูกจะต้องโตกว่ารู
อืม
ดังนั้นลูกใบนี้ก็ประมาณสิบต้องอย่างน้อยต้องสิบเอ็ดเซนดังนั้นสิบเซนกับสิบเอ็ดเซนกับแปดเซนเนี่ยโดยกายภาพแล้วเนี่ยยังไงทุกคนก็เห็นนะว่าเฮ้ยทำไมลูกแปลกปลอมมันออกมาอย่างนี้
อืม คือไอ้เครื่องออกแบบลาดกระบังหกเนี่ยผมเคยคุยสิบกว่าปีแล้วอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
กับอาจารย์นะฮะตอนนั้นหลังจากเกิดกรณีที่ถูกดำเนินคดีแล้วกรมบางกรวย
ครับ กรมบง กรมบางกรวยฮะ
กรณีที่ไปตักแล้วก็มีการแต้มสีใช่ไหมฮะยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยคือแงะลงไปดูเลยอ่ะ
ครับ เนี่ยฮะ
นะฮะ
นี่คือ
ตักอ่ะ
อยากให้ดูฮะนี่ยุคนั้นก็คือยุคกรมบางกรวย
นี่ฮะ คือไอไอภาชนะอันนี้เนี่ยก็คือกลมๆแล้วลูกทั้งสิบเลขก็อยู่ในนี้
ครับผม
แล้วหมุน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 เสร็จปุ๊บเปิดแล้วก็ให้ตัก
ครับ
ตอนนั้นเขามีกระบวนการเอาเอาไอสีบางอย่างที่มองด้วยตาไม่เห็น
เขาบ้วนฮะ ที่เรา replay เทปเห็นเนี่ยนะฮะ
คือเขาลงไป
อ่าคือเขาเหมือนเล่นเหมือนเล่นกลฮะก็คือว่า
ใช่ไหมฮะ
เขาเอาคนของเขาขึ้นไป
อ่า
พอเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเขาทำให้ให้อ่าบนเวทีตรงนั้นอ่ะเขาให้คนของเขาเนี่ยทำเหมือนแก้วตกแตกเพลง
เออ
พอตกแตกเพลงทุกคนก็จะไปดูที่นั่น
อ่า
พอดูหันดูที่นั่นข้างบนเขาก็บ้วนเลยฮะ
อ่า
ข้างบนก็บ้วน
ลงไปในตำแหน่งสมมติว่าจะล็อกเลขสาม
ไม่ฮะ
หรือยังไง
ยังไม่ใส่ลูกอะฮะ
เออ
ดังนั้นโอกาสที่จะ ช่วงนั้นนะมันก็จะเปื้อนมากที่สุดก็หนึ่งสองสาม
เออ
เพราะเราลงตั้งแต่เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม
อืม
มันก็จะเปื้อนแป้งมากที่สุด
อืม
นะครับแต่
ไอ้ครั้งนั้นอันนี้พูดถึงอดีต
ครับแต่ผมก็ที่เคยคุยกับคุณสรยุทธ์ว่าผมก็ไม่เชื่อว่าเขาทำได้เพราะอะไรนะฮะรางวัลที่หนึ่งเนี่ยผมใช้คำว่า double random
อืม
ก็คือออกแล้วออกอีกก็คือสิบลูก
อืม อืม
ออกมาหนึ่งลูก
ครับ
ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยก็เอาเหลือหกลูก
เออ
จากหกลูกเรามาใส่ภาชนะเปล่าอีกผมใช้คำว่ายำใหญ่ครั้งหนึ่ง
เออ เออ
แล้วค่อยมาวางตำแหน่งหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพัน
อ่า
ผมถามทีว่าคุณสรยุทธ์ว่าเราจะไปเลือกเลขได้ยังไงฮะ
แต่ตอนนั้นเขาพยายามจะทำแหละ
ใช่ใช่ใช่ตอน
อ่ะถูกไหมฮะ
ครับแม้แต่ครั้งทุกวันนี้ก็เช่นเดียวกันวิธีการไม่ได้แตกต่างกันเพียงแต่ว่าอุปกรณ์ต่างกัน
อ่าคืออาจารย์แก้ปัญหาตอนนั้นผมจำได้อาจารย์บอกว่าต่อไปเองจะได้ไม่ต้องตักละ
ใช่
ให้กลมาทำงานของมันเอง
ใช่ครับใช่
ก็คือใส่ลูกทุกอย่างต่อให้เองจะทำสัญลักษณ์อะไรยังไงเนี่ย เองก็ไม่ได้เข้าไปตักมาละ
ใช่ครับ
เพราะไอ้นี่มันจะหมุน
ครับผม
แล้วมันจะแรนดอมของมันไปเอง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ ข้อต่อมาผมจำได้คืออาจารย์ออกแบบให้มันใสให้หมดทุกอย่าง
ใช่ครับทุกคนมองเห็น
เพื่อแก้ปัญหาว่าเองซ่อนอะไรไว้รีโมทรีโมทหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เพราะสมัยนั้นก็มีถูกว่ารีโมทหรือเปล่าผมก็บอกว่า
มีเครื่องกลอะไรยังไงไหมที่จะล็อกได้
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นพลาสติกธรรมดาเลยเนี่ยอาจารย์เชิญนะ
ครับ
เนี่ยเป็นพลาสติกใสหมดเลยนะฮะ
คือที่ทึบแสงเนี่ยเดิมทีผมออกมารุ่นแรกๆเนี่ยเป็นเป็น
ใสหมด
สายหมดแต่เนื่องจากพอสายหมดปั๊บมันไม่มี background มันมองไม่เห็น
อืม
ขณะเดียวกันก็ถูกข้อครหาว่า
อ่า
ข้างหลังเนี่ยมองเห็นหาว่ายกเนี่ยเวลายกเวลาหมุนเนี่ย อ่าคนหมุนกับคนยก พวกเดียวกัน
อ๋อ
อะไรประมาณอย่างนั้น
คือตอนแรกใสหมดด้วยแต่ปรากฏว่าเดี๋ยวจะหาว่าคือมองมาว่ามามันจะเห็นลูกไม่ชัด
ครับ ใช่ใช่ใช่
ข้อต่อมาก็คือเองหมุนเองกะว่าลูกอยู่ตรงไหนปุ๊บ
อ่าอ่าอ่าประมาณ
จะได้หยุด
ครับตอนนี้ก็เลยก็คือทึบซะแล้วคนแต่คนหมุนเนี่ยมันเป็นอ่าเป็นพนักงานของเรา
อ่า
เป็นคนใส่ทั้งหลายแหละและคนยกเนี่ยก็คือกรรมการ ต้องใช้คำว่าผู้ทรงเกียรติทั้งหลายฮะมาเป็นกรรมการ
อ่า ที่รับเชิญไป
ครับ
คนหมุนเนี่ยเป็นพนักงาน
ครับผม
ที่เป็นสุภาพสตรีถูกไหมฮะ
ครับครับครับ
หมุนไป
หมุนไปครับ
คนละคน
ครับ
ไม่ได้แปลว่าคนเดียวกันกะว่ามึงลงตรงไหนวะเอ้ยโทษ
ครับครับไม่ใช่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 ครับ
เองลงตรงไหนวะอะไรงั้นไม่ใช่นะฮะ คนหนึ่งหมุนไป
ครับผม
กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิก็
ยก
รอจังหวะแล้วซึ่งไม่ควรจะมองก็เพิ่ม
ครับผม
อันนี้คือกลไกปกติ
ครับ
นะฮะ
ครับครับ
ซึ่งอาจารย์ยืนยันว่าล็อกไม่ได้หรอก
ไม่มีทางฮะไม่มีทางทำได้ครับก็เคยท้าพนันว่าใครใครล็อกได้เชิญเลยแล้วผมก็ขอยืนยันครั้งว่าผมไม่เคยพูดว่า
อ่า
เครื่องนี้ล็อกได้ไม่เคยฮะ
แล้วทำไมออกเลขรถนายก
เอ่อถ้าถามผมว่าทำไมออกเลขรถนายกรถนายกมี
สี่ศูนย์สี่ไม่กลับเลย
ไม่ฮะ ท่านนะ รถรถนายกมีตั้งกี่คัน มันก็ออกทุกเลขอะฮะถ้าคุณไปเช็คแต่ละแต่ละงวดเนี่ยมันก็ไม่ไม่ก็ออกรถผอ.ก็ได้รถรองผอ.ก็ได้ถ้าคุณไปคิดแต่เวลาก่อนออกลอตเตอรี่น่ะถามเดียวว่าใครรู้มั่งอะ
เออคุณ
ใช่ไหมฮะไม่มีใครเดาได้แต่เวลาลอตเตอรี่ออกแล้วทุกคนมาบอกผมว่าโอ้โหรู้อย่างนี้ซื้ออย่างคือประเภทพอลอตเตอรี่ออกแล้วเนี่ยทุกคนบอกได้หมดเลยฮะมันเลขมันมายังไงแม้กระทั่งฝันต่างๆเนี่ยตอบได้หมดแต่แต่เวลาก่อนซื้อฮะโทษนะฮะ ผมถึงบอกอยากพูดอีกอันนึงว่า คนที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยคือคนที่โชคดี อย่าไปเชื่อ สิ่งเหล่านี้ผมอยู่ตรงนี้ผมช่วยสลากกินแบ่งมาเนี่ยยี่สิบหกปีฮะผมเข้ามาตั้งแต่ปีสามสิบตั้งแต่วงล้อใช้วงล้ออย่างเดียวจนทุกวันนี้ผมก็แต่ว่าช่วงนี้ผมผมขอลาแล้วนะฮะผมไม่ยุ่งแล้วครับ
อ่าคือลาออก
ว่าก็มันผมอายุเจ็ดสิบแล้วครับผมก็อยากพักผ่อนบ้างแล้ว
แต่ยืนยันว่าล็อกไม่ได้
ล็อกไม่ได้ครับ ล็อกไม่ได้ครับ
อ่า
รับประกันได้ฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
อ่า อ่า
ร้อยหรือพันเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่เชื่อก็อยากลองก็เชิญ
มาเดี๋ยวจะไม่เวลาลองผมผมขออนุญาตใช้พนักงานของผมนะฮะ
ได้ครับเชิญ
ซึ่งอาจจะติดใจนะฮะ
ครับก็ก็
ที่อาคารแห่งนี้ติดใจกันเยอะฮะ
ก็ก็จริงๆผมก็ไม่อยาก
มานี่
ครับสาธิต
ลั่นทมฮะ
ครับ
ไปหยิบ เอายืนเฉยๆก็ได้ฉันยกให้
ครับ
นะฮะ อ้าวนี่แหละฮะคือแม่บ้านก็เยอะฮะอาจารย์ฮะ ส่วนใหญ่ก็จะหวังว่าเดือนละสองครั้ง
ครับผม
นะฮะอ่าอันนี้
งั้นผมผมช่วยปิดให้
อ่าอันนี้อันนี้คือเลขที่หนึ่ง ไม่ใช่อันนี้ที่ถ่วงเหรียญแล้วนะฮะ อันนี้ถ่วงเหรียญแล้วนะอาจารย์
ครับครับครับผม
อ่า ผมช่วยปิดนะฮะท่านผู้ชมดูนะฮะเวลาก็ทำกัน อยากจะลองดูไหม เอามานี่มานี่ นี่ลูกใสใช่ไหมเคยเห็นไหม เคยดูถ่ายทอดใช่ไหมเคยไปดูที่ออกที่กองสลากไหม พูดไม่ออกฮะน้ำลายเหนียวแล้ว ปิด ก็ปิดลงไปอย่างนี้อาจารย์เชิญนะอ่ะสมมติเราต้องใส่ให้ครบทุกลูก
ครับครับ อ่ะ ลองลองช่วยปิดด้วยลองช่วยปิดดูจะได้รู้ฮะ
ปิดเลยปิดเลย
ผมผมอ่าคนที่บอกว่าล็อกได้นะฮะเท่าที่ผมพบเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยนะคือคนไม่เคยดูการออกลอตเตอรี่
อืม
ทุกคนจินตนาการเอาเองว่าล็อกได้อย่างนู้นล็อกได้อย่างนี้ นะครับหลายคนที่พวกเราไปสัญจรต่างจังหวัด นะครับ
อืม
พอออกลอตเตอรี่เสร็จมาตั้งคำถามถามผมอีกเออแล้วมันล็อกได้ไง
ฮะ
ผมก็บอกว่าผมไม่เคยพูดว่าล็อกได้
อืม
เขาบอกมาเห็นแล้วมันง่ายไปทั้งหมดแล้วก็มันไม่น่าจะล็อกได้
อ่ะ
ครับผมอ่ะเชิญนะ
นี่มีทั้งหมดสิบลูกเธอใส่เองเลย
สิบลูก อ่ะใส่เองฮะ
นี่เปิดอ่าใส่เลย
ใส่เลยครับ
ไม่ต้องกลัวแตกใช่ไหมอาจารย์
ครับไม่ต้องฮะไม่ต้องกลัวแต่ ครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะผม
อ่าใส่เลยใส่เลย
อ่ะอ่ะใส่เลยใส่ใส่ใส่หมดเลยใส่หมด ใส่หมด
นี่มีศูนย์ถึงเก้านะฮะ
ครับมีศูนย์ถึงเก้า
อ่าเรียบร้อยศูนย์ถึงเก้า
ครับ
อยู่ในนี้นะครับอ่าเราจะไว้ตรงนี้
ครับ แต่แต่อย่าอย่าบอกว่าตรงนี้ใบหวยนะฮะไม่ไม่มีการใบหวยนะครับ
คือถ้าใบก็ช่วยไม่ได้หรอก
<laughs> ไม่ใช่อะไรเดี๋ยว
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ใส่ไปแล้วมีศูนย์ถึงเก้าแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยถ่วงด้วยเหรียญ
ครับ มีตัวได้เหรียญฮะ
ถูกไหมฮะ
ครับผม
หนึ่งในนั้นถ่วงด้วยเหรียญเธอจะหมุนหรือเธอจะเปิด แม่บ้านขึ้นมาอีกสักคนก็ได้นะฮะเพื่อความเป็นธรรมจะขอหมุนใช่ไหมฮะอ้าว อ่าลองดูนะฮะอ้าวหมุน อ่าออกมาแล้วนะฮะ
ครับปล่อยฮะ
ผมปล่อยนะ
ปล่อยครับ
อ่า อ่าเครื่องนี้ออกสลากรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
และรางวัลเลขท้ายสองตัว
ครับผม
ถูกไหมฮะอาจารย์ฮะ อ่า ดูอย่างนี้ ออกถ่วงเหรียญนะอาจารย์
อ๋อโอเค
นี่ฮะ ออกลูกรางวัลอ่าเลขที่หนึ่ง
ครับ
ที่ถ่วงเหรียญนะฮะ
ครับครับเดี๋ยวใส่ไปใหม่ฮะ
เอา อาจารย์ปิดเอง
อย่างน้อยต้องสาธิตอย่างน้อยห้าหกครั้งครับ
เอายุ่งแล้วนะฮะถ่วงเหรียญถ้าเกิดออกอีกครั้งหนึ่งที่ผิดปกตินะอาจารย์
ครับ ครับ
อ้าวเธอหมุน อ้าว
มีเหรียญอยู่ข้างใน
นะ
มีเหรียญอยู่ข้างในอะค่ะ
ไม่มี
ปากสั่นเลยฮะ
<laughs>
เลขที่ออกคือเก้า
ครับ
ไม่ใช่หนึ่ง
ครับผม
ไม่ใช่หนึ่งนะฮะอ้าวเราลองกันสัก จำนวนลองดูนะฮะอ้าวทีมงานจดนะฮะ
สักห้าครั้งฮะ ครับ
ครั้งแรกคือหนึ่งครั้งที่สองคือเก้าอ่า อ้าวเธอหมุน อ่า อ่า ครั้งที่สามนะฮะ ห้าครับ ห้านะฮะครั้งที่สามคือห้า อ้าวเราใส่กลับเข้าไปใหม่ คือถ้าผมหมุนแค่นี้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะหาว่าผมให้อะไรยังไงหรือเปล่ากับอาจารย์ไม่มีนะครับ
ไม่มีนะครับ <laughs> เราเรามาสาธิตกันเองฮะ
อ้าวเธอลองมาเปิดบ้าง โอเคไหม โอเค อ้าวหยิบออกมา แล้วเปิด สาม นะฮะอ้าวสาม เดี๋ยวหมุนอีก
สาม
ฮะ ไม่ฮะอะไรพวกนี้ยังไม่มีสาม เหมือนกระซิบอะไรชอบกล อ้าว อีกนะฮะครั้งที่ห้านะครับ
อีกครั้ง ครับ
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวสิฉันจะหมุนกลับข้างบ้าง อ่า เปิดมา มีเหรียญไหมมีเหรียญไหม
ไม่มีค่ะ
เก้า
ครับ
นะฮะเก้าแต่ในการหมุนห้าครั้งของเราเก้าออกสองครั้ง
ครับผม
ติดใจอะไรไหม ถามจริง
ไม่ค่ะ
ถามจริงติดใจคนออกแบบเข้ามาอยู่ตรงนี้ ติดใจอะไรไหม
หนูซื้อเลขเนี้ย
มาบอกว่าหนูซื้อเลขนี้อะไร
<laughs>
ยืนอยู่ตรงนี้ก่อนยืนอยู่ตรงนี้เผื่อก็มีคำถามอาจารย์เชิญนั่งฮะ
ครับผม คือคือ
อาจารย์อธิบายว่าอย่างไงคือเก้าออกสองครั้ง
เหตุ ครับ
อืม
ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบฮะมันมีสิทธิ์ ผมหนึ่งในสิบจริงๆมันถ้าตามทฤษฎีต้องหนึ่งในสิบแต่จริงๆแล้วมันก็มีสองหรือสามในสิบก็โอกาสเป็นไปได้
อืม อืม
แต่ไม่ควรมากไปกว่านั้นเท่านั้นเองฮะแค่นั้นเองดังนั้นคำว่าเก้าสองครั้งเนี่ยมันมีสิทธิ์อยู่แล้วฮะ
อืม อ่า ฮะ เวลาเราออกแบบเนี่ยเราต้องทดลอง
ทดลองฮะ
ทดลองทางสถิติเลย
ครับผม
หมุนหลายๆครั้งเพื่อจะให้มันเห็นออกมา
ครับ ครับอย่างน้อยเครื่องละยี่สิบครั้งฮะทุกเครื่องนี้ก็เหมือนกันเครื่องหมุนกันจน
อาจารย์ อาจารย์คิดว่าเกิดมีใครมันหัวใสไปคิดวิธีที่จะล็อกให้ได้อาจารย์ไม่คิดอย่างนั้น คืออาจารย์ยืนยันว่าเครื่องนี้ออกแบบมาล็อกไม่ได้เด็ดขาด
ครับผม
มันมีขั้นตอนมากมายต่อให้ถ่วงน้ำหนัก
คือคือเครื่องขอขออธิบายนิดหนึ่งนะเครื่องมันเป็นองค์ประกอบตัวหนึ่ง
อ่า
ขบวนการในการออกลอตเตอรี่เนี่ยสมมติว่าคุณทำไปอ่ะสมมติว่าทำทำถ่วงเนี้ย
ฮะ อ่า
แต่คุณรู้เปล่าว่ามันเกิดมันไม่ได้ใช้ล่ะ
อืม
เพราะเรามีทั้งหมดสิบสองชุด
ครับ
แล้วเราใช้ขึ้นไปใช้ข้างบนที่แค่หกชุดถูกไหมฮะ
อ๋อมีการสุ่มเอาขึ้นไปด้วย
ใช่ครับ นอกจากสุ่มขึ้นไปแล้วแต่ละเครื่องเนี่ยแต่ละลูกบอลเนี่ยแต่ละอันเนี่ยไม่ได้วางตำแหน่งที่เดียวกันหมด
อืม
แล้วแต่กรรมการที่เชิญมาบอกว่าให้ไปวางหลักที่หก ชุดนี้ไปวางหลักที่สามชุดนี้ไปวางหลักที่สี่
อืม อืม
นะครับ
คือมันมีความซับซ้อนอยู่
ซับซ้อนอีกเยอะ นะ
ชุดนี้เอาไปวางหลักนี้เพราะเวลาออกหลักเนี่ยมันออกทีละหลักถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ก็แล้วแต่ว่าชุดไหนหกในสิบสองชุด
ครับ
ถูกเอาไปวาง
ครับผม
ยังไม่นับกรรมการที่มาดูอีก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่คิดว่าจะมีใครพยายามทำทำ
ยิ่งรางวัลที่หนึ่ง ที่ผมใช้คำว่า double random มีการเสี่ยงสองครั้งสองคราอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมไม่รู้ว่ามันจะไปกำหนดตัวเลขได้อย่างไร
ตั้งแต่คุณยิ่งลักษณ์เข้ามาเนี่ยนะฮะออกไปแปดงวด ข้อมูลของไทยพับลิก้า
จากจากใช่ผมผมพออ่านแล้วฮะ
ปีห้าสี่สี่งวด
ครับ
ปีห้าห้าสองงวด
ครับ
ปีห้าหกหนึ่งงวด
ครับ
และปีที่ผ่านมาคืองวดที่แล้วอีกหนึ่งงวดเป็นแปดงวด
ครับ ครับ
ปีห้าสี่ทีสุดเลยสี่ครั้ง
ครับไม่มีใครมาเช็คเลขรถคุณสรยุทธ์บ้างอ่ะ
บังเอิญ
เอาจริงๆเพราะมันมันมันบุคคลสำคัญมันก็จะถูกถูกอย่างนั้นนะฮะแต่แต่แต่ผมผมว่าถ้าถามผมโอกาสที่จะออกมันก็มีทุกคน
เออ อืม
ทุกเลข
ฮะ
นะฮะเพราะเลขมันไม่ได้ออกซ้ำนี่ไม่ใช่ว่าสี่ศูนย์สี่งวดหน้าก็ออกสี่ศูนย์สี่
เออ
อะไรอย่างเนี้ยฮะ
หลายครั้งออกเลขเบิ้ลอาจารย์เครื่องนี้ออกเลขเบิ้ลบ่อย
ก็มี อ่ามันก็มีโอกาสใช่ใช่ใช่
อาจารย์สังเกตไหมฮะ เจ็ดเจ็ดสองสองหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยเออผิดปกติไหมอาจารย์
ครับครับ ก็มี นักสถิติ มาวิจารณ์เรื่องเครื่องนี้เหมือนกัน
เออ
นะฮะผมก็อยากชี้แจงตรงนี้ว่านักสถิติเนี่ยเอาผลการออกรางวัลเท่านั้นเองมาคิดแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
อืม
เครื่องหมายเลขหนึ่ง
เออ
งวดนี้อาจไม่ได้ใช้ก็ได้
ตัวเครื่องหมุนเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ก็ยังสุ่มอีก
ก็ยังสมไงฮะ
อ๋อ
ดังนั้นถ้าจะเก็บสถิติกันจริงๆถ้ายุติธรรมกันจริงๆแฟร์กันจริงๆเครื่องหมายเลขหนึ่งคุณมาหมุนเนี่ยฮะสิบลูกเหมือนกับเมื่อเราเมื่อกี้หมุนเนี่ย
เออ
เลขหนึ่งถึงเลขศูนย์เนี่ยอะไรที่ออกเยอะ เท่านั้นเอง
อืม
ทำไมฮะ
เออ
เครื่องหมายเลขสามอะไรไม่ออกบ้างอะไรหมายเลขสี่อะไรไม่ออกบ้างอะไรอย่างนี้ฮะถ้าอย่างนี้ผมถ้าวิจารณ์อย่างนี้ผมยอมรับแล้ว
อืม อืม เพราะฉะนั้นอาจารย์ยืนยันทุกอย่างเป็นไปตามหลักสถิติ
ใช่ครับ
เป็นเรื่องของโชคชะตาของ ลอตเตอรี่
ผมพูดหลายครั้งครับว่าคนที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยคือคนที่โชคดีตัวผมเองอยู่ตรงนี้ยี่สิบหกปี
อาจารย์เคยถูกไหม
ถูกแค่สองตัวครับ
ถูกสองตัว
ครับผม
อ๋ออ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้กี่ปีถูกสักครั้งหนึ่ง
ฮะ
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะอาจารย์หันไปบ่อยทีเรื่องลอตเตอรี่เป็นเรื่องอะไรนะอาจารย์นะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโชคชะตา
ครับ โชค ความมีโชคลาภ ของแต่ละท่าน ถ้าท่านโชคดีท่านก็จะมีโอกาสถ้าท่านทำบุญเยอะท่านก็จะมีโอกาส นะครับ
ทำบุญ
ครับแค่นั้นเองฮะ
ทำบุญ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกอะไรเดี๋ยวติดตามดูนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ